นายกเจน วาย ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ต้องคิดแบบใหม่ๆจะสร้างประเทศด้วยการสร้างบ่อนและบอกว่าจะหวังรายได้จากการท่องเที่ยวพี่กลัวว่ารายได้จากการท่องเที่ยวจะลดลงนะเพราะ คนไม่ได้อยากมาเที่ยวในประเทศที่มี อบายมุข และเมื่อมีอบายมุขก็มีความเสี่ยงต่อเรื่องอาชญากรรมการฟอกเงินเหมือนที่เกิดกับดาราจีน เห็นไหมพอเกิดปั๊บตรุษจีนปีนี้นักท่องเที่ยวจีนลดลง ในฐานะที่นายกเป็นแม่ของคนด้วย เกิดทำไปแล้ว มันเกิดความเสียหาย ต่ออนาคตของประเทศต่ออนาคตของเยาวชน จะรับผิดชอบอย่างไรนายกจะรับผิดชอบอย่างไร ต้องคิดใหม่ทำใหม่จริงๆ <laughs> ถ้าคิดใหญ่แล้วก็ทำเป็นแบบเนี้ยนะทำเป็นทำ คิดใหญ่ทำเป็นทำเพื่อใครเนี่ยมันไม่ได้มันต้องทำเพื่อประชาชน